สวัสดีทุกคนทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นนาคอสใน rank ประมาณ Supreme 60 กว่าดาวนั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้ว่ากี่ดาวนะฮะแล้ววันนี้นะครับผมกดมากับเพื่อนประมาณ 3 คนนะฮะแล้วก็จะมี คนที่เล่นโอมาแล้วก็คนที่เล่นโมเลนนะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าโมเลนนะเป็นตัวที่แบบผมเล่นไปเล่นมาแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย อยู่ๆตัวมันก็เก่งหรือเพื่อนผมมันเล่นเก่งวะอันนี้จริงไม่ใช่เพื่อนผมก็คือน้องผมที่เล่นเกมด้วยกันนั่นแหละฮะก็จะได้เห็นในคลิปผมบ่อยๆนะเฮ้ยตัวมันเล่นเก่งหรือไม่เก่งกันแน่วะทำไมมันหรือมันเล่นเก่งวะหรือยังไงเล่นไปเล่นมามัน จะติดระดับประเทศมันจะติดอันนี้แล้วนะฮะ <laughs> แล้วผมก็ไปดูผมก็รู้สึกว่าเอ้ยตัวมัน เก่งจริงนะมันถึกตัวมันชนะ assassin นะตัวมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวมันต้องแบบมีของมีอะไรก่อนอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยมันถึงจะเก่งแบบเป็น อารมณ์ประมาณตัว late game นะฮะแต่สมัยนี้จะเป็นตัวที่แบบว่า เป็น carry ที่เอาตัวรอดได้ แล้วก็ต้นเกมโหดๆยืนเลนได้อะไรประมาณนี้โมเลนอาจจะไม่ใช่ตอบโจทย์แบบนั้นอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ก็มาเราไม่ได้พูดถึงโมเลนแล้วกันเราพูดถึงนาครอยกันนะฮะก็ไม่ได้ลงคลิปมาค่อนข้างที่จะนานนะฮะหลายอาทิตย์เพราะว่าผมได้ทำการกลับบ้านไปตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่นคุ้มสุดๆเติมเกม RoV แบบคุ้มๆในราคาถูกสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและใน LINE ตลอด 24 ชั่วโมงเติมเกมถูกเหมือนแจกมีแค่ที่นี่ที่เดียวเติมไวจัดเท่านั้นเติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ 24 ชั่วโมงใครที่กำลังหา ID ROV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบการันตีผู้ติดตาม 200,000 คนชื่อเพจอยู่ใต้คลิป แล้วก็เพิ่งจะกลับมาที่คอนโดที่ผมเรียนอยู่นั่นเองนะครับผมก็เลย เพิ่งจะมาว่างตอนนี้นะฮะแล้วตอนนี้ผมก็ได้เปิดเทอมแล้ว
弱者が次元の力をコントロールするなんて、
ไม่นะ โอเคก็มาเรียนกันต่อนะฮะก็
そもそも無理な話だ。
มาแล้วก็จะมาเล่นนาคอสให้ท่านผู้ชมดูนะฮะเกมนี้ สำหรับการฟาร์มผมก็จะฟาร์มเป็นแบบว่า ตัวเล็กนี้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวก็จะ re-rank ละ re-rank นี่ผมกะว่าจะเล่นตัว Below มันชื่อว่าอะไรแล้ว Below หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
次元モンスターと
เก็บเม็ดส้มเก็บเม็ดม่วงนะฮะเก็บระดับประเทศนั่นเองนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกชอบตัวนี้
俺たちの次元の力の源は同じなのよ。まだわからないの。
มากเลยนะฮะ เชื่อว่าหลายคนก็ค่อนข้างที่จะชอบตัวนี้นะฮะไอตัวที่กำลังจะเข้าในวันที่15นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมแต่ก็มีนาคอสมาแน่นอนนะครับนาครอส โอเคส่วนใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับใครที่คิดถึงกันนะฮะก็ฝากกดไลค์คนหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปของผมด้วยนั่นเองนะครับผมก็ไม่ได้ลงคลิปกันนานเลยเนาะ มาผมจะกลับมาลงคลิปแล้ว มา โอเคตีมีอะไรตดอ๋อแล้วตอนนี้เราเจอเป็น
これから
ตัวที่เราไม่ค่อยชอบเลยนะฮะ <coughs> สองตัวก็จะมี
このエリアは俺が引き継ぐ。
ฟลอเรนติโนโอ้โห first blood อุ้ยตายฟลอเรนติโนกับ ตีมี่ตัว rank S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  นะฮะ บอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะหนักนะฮะแต่ไม่เป็นไรผมเล่นนาคอสผมบอกเลยว่าผมเจอได้ทุกตัวยกเว้นอเลสเตอร์ <laughs> จริงๆนะผมเล่น นาคอสเนี่ย ผม เจอได้หมดเลยนะตัวมันจะชนะทางตัวมันจะอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถหลบซิกแซกหรือว่าอะไรได้นะฮะแต่ว่าตัวที่ผมไม่ชอบนี่จะมีแค่อเลสเตอร์นั่นเองนะที่ผมไม่ชอบนอกนั้นผมเจอได้เกือบหมดเลยนะ มีแค่พวกอเลสเตอร์พวก จริงๆก็ไม่ค่อยมีตัวอื่นนะ <coughs> อาจจะมีอารัมอีกตัวหนึ่งอุ๊ยมาสไลด์ข้ามไป ตายไหมน่าจะตายดูบอลลูนผมซอยบอลลูนผมซอย บอลลูนผมซอยดู stack เต็มคือมันถึกมากนะ ตัวมันอะ <laughs> โอเค
弱者が次元の力を
เฮ้ย ช่วยไม่ได้ว่ะโอเค นี้ผมไล่ต่อ โอเคเรียบร้อยเพื่อนทำซีซีให้นะฮะ มันก็จะมีแค่เลสเตอร์นั่นแหละมันเป็นตัวที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ จับตัวโชว์อ่ะจับตัวแบกอะไรประมาณเนี้ยเวลาแบบเราฆ่าเยอะอะไรเยอะแล้วมันมาจับเราอย่างเงี้ย เราตายเราทีมแพ้เลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเลยนะฮะณจุดนี้ โอเคเนาะ ก็สำหรับดูไอเทมพลังแฝงก็ตามภาพที่เห็นเลยนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอามาใส่นะตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ เดี๋ยวถ้าผมลืมใส่ก็ ต้องบอกให้รู้ไว้ว่ากลับย้อนไปดู
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
คลิปอื่นก็ได้นะฮะ <laughs> แต่อาจจะไม่ลืมหรอกไม่ลืมหรอก นี่ไง last shot เลย
余裕だ。
เอาผมใส่รูในเทมพลังแฝงไว้ให้นั่นเองนะครับผม
行け、
โอเคเคลียร์คลิป
アレス。
โอเคเรียบร้อย ไป let's go โอ้ยดัดติดตอนนี้ยังไม่4 นาทีนะยังตีป้อมไม่ได้เนาะ
あの
ยังตีป้อมไม่ได้
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
ก็กลับมาฟาร์มเล็กกันต่อซีน่าก็จะไต่แรงตึงๆกันหน่อยนะฮะ <laughs> ซีน่าไต่แรงตึงๆกันหน่อยลุยกันหน่อยดีกว่าเรา
感じる。
โอเคเฮ้ยขี้บ่อยนะเนี่ยรูนี้ใส่ใช้ถุงมือขี้2 อัน อ้าวบอนนี่โดนไหม
行け、
ไม่โดนอย่างนี้ผมได้กลางนะเนี่ย10
アレス。
วิเขาไม่มาผมได้กลางนะ โอ้ไม่ได้วะยังไม่4 นาทีปิดล่างนะปิดล่างสั่งโจมตีเลยช็อตนี้
エリアは俺が引き継ぐ。
ใส่เลยครับปึ๊บ
アレス、
เฮ้ยแข็งว่ะ
みんなやっちまえ。
แต่ไม่น่ารอดนะ โอเคไม่น่ารอด โอเคฟลอเรนติโนส ถือว่าเรามาปิดได้สวยนะฮะ แล้วก็รอเรียกอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่า มันเป็นตัวที่ mage ถ้าใครเล่นช่ำนี่ตัวมันเก่งมากนะรอเลี้ยวอ่ะ <laughs> ตัวมีอมตะอะไรอย่างเงี้ยโหดจัด แล้วก็อีกตัวหนึ่งหยานผมชอบเล่นหยานมากนะ meta นี้ เล่นหยานเพราะว่ามี skin ทันจิโร่ก็เลยชอบเล่นนี่แล้วผมตี <laughs> เหลาป้อมเลยเหลาป้อมเลยตีแล้วก็ไปนะฮะยิงแค่นี้พอ ยิงนาคอสมันก็เล่นแค่นี้ก็มีประโยชน์ค่อนข้างจะเยอะนะ เห็นหลายคนแบบว่า แต่ก่อนจะเป็นแบบ กดทุกตำแหน่งกดอะไรอย่างเงี้ยคนจะชอบแย่งป่าแย่งอะไรใช่ไหมแต่สมัยนี้ไม่ใช่นะฮะสมัยนี้ป่านี่ไม่มีคนจะแย่งเลยนะ เป็นตำแหน่งที่คนเล่นน้อยน้อยนะเริ่มเล่นน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆนะฮะสำหรับตำแหน่งป่านะฮะส่วนใหญ่ <coughs> คนจะไปเล่นพวก carry mage ไอ้ carry mage นี่คนล็อกเยอะมากนะฮะ
余裕だ。
ตายไหมเนี่ย ไม่ตายโอ้โหมันสไลด์ว่ะส่วนใหญ่คนจะไปเล่นพวกแบบว่า carry mage กันซะส่วนใหญ่นะฮะตำแหน่งป่านี่ไม่ค่อยมีคนเล่นเลย <laughs> คนเล่นน้อยมากเผลอๆแบบยิ่ง rank สูงๆ rank อะไรอย่างเงี้ย เล่นน้อยกว่าตำแหน่ง roam อีกนะจะบอกไว้ให้ ผมก็ ยุคสมัยมันเริ่มเปลี่ยนว่ะตำแหน่งป่าคนเริ่มเล่นน้อยนะฮะประมาณนี้คนจะไปเล่น mage carry กันซะส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่า mage carry เป็นตำแหน่งแบกนะ ตำแหน่งแบกไม่ใช่ตำแหน่งป่านะตำแหน่งป่าไม่ได้เป็นตำแหน่งแบกนะฮะ ใน rank สูงๆใน rank อะไรนะ รู้สึกว่าเล่นยากโดนเวทโดนอะไรโดนอะไรทำอะไรแล้วยากละโดนเวทฟ้าเวทเลสเรียบร้อยยากละ <laughs> งัดปุ๊บแล้วมันลำผม
みんなやっ
มันลำผมนี้ผมจุก เข้าป่าแล้วเพื่อนผมปิดหมดเรียบร้อยตาย อ้าวแล้วผมได้คิวด้วย <laughs> ผมได้คิวด้วย อย่างนี้เรียวมาโดนนั่นน่ะ เฮ้ยไม่โดนป่ะเฮ้ยรอดว่ะ เฮ้ยไม่รอดโอ้โห นึกว่ารอดแต่ไม่รอด เฮ้ยสตัน เฮ้ยมันสไลด์สวนว่ะ ตีไม่ถึงว่ะ skill ก็หมด มันสไลด์สวนเลยผมนึกว่ามันจะสไลด์หนีสไลด์สวน เฮ้ยไอฟินิกซ์ตัวนี้มันเอาเรื่องนะโอเคมาใหม่ฮะตอนนี้รอเลี้ยวก็ตังเยอะอยู่ ผมก็ตังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไอฟินิกซ์มันสไลด์สวนว่ะคิดไม่ถึงมันสไลด์สวนนี่ผมปิดฟอเรนติโนดีกว่า มันลำว่ะ <laughs> มันยังมี ulti อยู่เว้ย <laughs> ถ้า ulti มันไม่มีนะผมใส่ละเฮ้ย ตรงกลาง โอ้เรียบร้อยเราเรียกตัวแบก นี่ไงเดินอย่างนี้ตายเดินอย่างนี้ตาย <laughs> เดินอย่างนี้ก็ตายนะ ถ้าเดินมุมข้างเลยอะเดินเข้ามาแบบอย่างเงี้ย เรียบร้อยดีครับ
次元の力の源は
แล้วก็
同じなの。
เห็น skin
行け。
EVO ไม่ค่อยมีคนเล่นนะเดี๋ยวผมจะเล่น skin EVO บ่อยๆละ <laughs> สมัยนี้เห็นแต่แบบ Dimension Breaker อะไรอย่างงี้ไงเดี๋ยว skin EVO มาเล่นบ้าง
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
ไม่ได้เล่น skin EVO นานละ
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられない。
อย่างนี้ได้ dark ครับผม
余裕だ。
โอเคเรียบร้อยได้ dark ได้ดงได้ dark ได้อะไร
俺の力にふさわしい。
เฮ้ยเราเรียกเขาเต้นแล้วอ่ะผมต้องใส่แล้วปะแต่ผมไม่มี ulti ว่ะ ไม่มี ulti เข้าไปเล่นไม่ได้นะ ดูดีๆนะเดี๋ยวฟอร์เรนมันดัก
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
เฮ้ยแต่เราเรียกตายฝั่งนู้นไม่ตายเลยเสียดายเมื่อกี้ผมไม่มี ulti นะ ulti cooldown ถ้า ulti ไม่ cooldown เมื่อกี้เรา น่าจะเข้าไปงัด ulti ได้สักรอบหนึ่งนะฮะ เราก็ทำ wave ทำอะไร แล้วก็สมัยนี้ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรไม่รู้นะผมเล่น rank ไม่ชอบมีคนเคลียร์ wave กันอะ คือแบบเขาไม่ค่อยเคลียร์ wave เขาจะรอบวกกันอย่างเดียวอะไม่รู้ทำไมนะ แล้วผมก็ไปเคลียร์ wave ผมก็ไปแยกดันไงพอผมแยกดันเสร็จปุ๊บเพื่อนก็บวกกันไงแล้วก็เป็น4-5แล้วก็แพ้
弱者に次元の力を
fight อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นตลอดเลยอะคือแบบบางทีผมก็รู้สึกว่าแบบผมก็เคลียร์ wave แค่นิดเดียวแล้วมารอเติมเพื่อนดีกว่าอย่างเงี้ย บางทีการเล่นเราก็ต้องเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนตามเพื่อนที่เล่นอ่ะไม่ใช่แบบดันแยกดันสูงอาจจะแยกดัน wave 2 wave
どこもかしこも次元の力の匂いが。
แล้วไปบวกอะไรมาเนี้ยพอนะฮะ นี่ไงเฟนิกโดน
アレス、
นี่ไม่โดนว่า
みんなやっちまえ。
สไลด์อมตะ ไม่เป็นไรถือว่าโซนได้มังกรไว้ กดดาบใหม่ด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้มันถึกมากเลยนะ โอ้ฟอร์เรนเอาเลสไป ต้องแยกดันแบบนิดเดียวพอแยกดันต้อง wave 2 wave แล้วก็ไปรอเติมเพื่อนแยกดัน wave 2 wave รอเติมเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยเอา มันปาดอกไม่โดนนี้โดน
余裕だ。
ฟิกเกอร์อย่างงี้ไม่รอดหรอก เรียบร้อย ไม่ใช่ว่าแบบฟอร์เรนแบบ เก่งขนาดไหนก็ตามนาคอสยากนะถ้านาคอสช่ำแต่ถ้าฟอร์เรนช่ำก็ตามได้เหมือนกันนะฮะแต่นาคอสมันเป็นตัวที่ skill มันไกลไง ถ้า skill นาคอสไม่หมดจริงๆคือมันก็ตามนาคอสไม่ได้นะฟอร์เรนติโน่นะ ยังไม่ได้ ต้องให้นาคอส skill หมดจริงๆนะถึงจะแบบตามได้อะไรอย่างเงี้ยฟอร์เรนติโน่ นี้โดนแต่โดนลอเรียวผมอะลอเรียวผมเอาเยอะจัด
あの女二人も片付け
แล้วผมปาดแรงมาก เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยตายเนี่ย
アレス、
อุ้ยไม่ตายไม่กดดับถึก
みんなやっちまえ。
โอ้โหช็อตเมื่อกี้น่าจะดับถึกนะ ผมคิดว่างัดแล้วก็ตายแล้วนะ ทำจังหวะให้เพื่อนนิดหน่อยเลือดน้อยแต่ไม่กลับอ่ะ เฮ้ยฟอเรนมาฟอเรนชิ่งมาน่ะ เหี้ยตายไหมเนี่ย แล้วโมเลนผมยิง โดน
よし。
เรียบร้อย
行け、アレス。
นี้ชิวแล้วฮะ ไปฮะฟาร์มดูดเลือดไป ดับแดงมาเราเน้นแรงๆเน้นเบิร์ดเอ้ยนั่นมันลึกอะไรขนาดนั้นอ่ะบอนนี่นี้โดนผมสวนใส่นะเนี่ย โหโคตรแรง แล้วผมอย่างแรงแต่มันไม่ตายเพื่อนจัดการนี้ โอ้โหไม่ได้วะ ผมโคตรแรงเลยเมื่อกี้ แต่ damage ไม่พอนะ คือถ้าไม่ใช่ฟินิกน่าจะตายไปแล้วนะครับเมื่อกี้ มันเป็นฟินิกไงมันสไลด์อมตะ แล้วก็ฟินิกนี่ผมรู้สึกว่าเห็นคนมาเล่นบ่อยนะเล่นป่าเล่นอะไร เอามาเล่นบ่อยนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเค มา เฮ้ย โดนอย่างนี้ฟอเรนโดนฟอเรนเจ็บนะครึ่งหลอดแล้วนั่นน่ะจะตายแล้วน่ะฟอเรนติโน่ แล้วเราเรียกลำ ขอฟินิกรอบเฮ้ยมาซ้ายสวนเลยเหรอ เกินโหดจัด <laughs> แค่จะหยอกมันนิดเดียวมันสไลด์สวนเลยวะ
行け、アレス。
<laughs> ตัว burst แรงนะฟินิกบางทีเราก็ต้องเข้าให้มันใช้ skill หนีแบบ ให้ skill มันไม่มีแล้วค่อยเข้ามาอีกรอบ นี่ฟอเรนลำ
余裕だ。
burst โอ้โหไม่ได้ ไม่ได้เอ้ยมันปาดอกไม่โดนโมเลนผมไล่ยิงมันไม่ตายวะ ปากเข้าไป ชุบเกิดไหมน่ะไม่มี นี้น่าจะจบไหม ผมว่าน่าจะจบนะโอ้ยเอาหมดเลยอย่างนี้ช็อตนี้ชิล
このエリアは俺が。
ไม่ถึงว่ะไม่เป็นไรผมตีบ้านจบเลยแล้วกัน เรียบร้อย จบกันเลยแบบชิวๆจริงๆการเล่นแบบพวกตัวล้วงเงี้ยเราโฟกัสตัวพวกแบบตัวสำคัญสำคัญก็พอนะแต่ถ้าเราล้วงไม่ถึงแบบหาจังหวะไม่ได้อย่างเงี้ยก็เล่นแบบผมอะเล่นแบบที่ผมเล่นนะ เล่นอะไรก็ได้ให้มีประโยชน์ไปแอบตีป้อมแอบทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนี้ก็ได้เยอะโอเคนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย